สักกายทิฏฐิ ทิฏฐิ ในความเป็นตัวตนว่านี้ตัวเรานี่ของเรา พอตัวเราของเราเนี่ยมันยังละไม่ได้ยังเปลี่ยนไม่ได้เนี่ย เวลามีสรรเสริญนินทาเข้ามากระทบเนี่ยมันก็จะโดนตัวไง เพราะเราไม่พิจารณาตัวเราว่าตัวเราไม่มี พอตัวเรายังมีปุ๊บมันก็มีตัวคนอื่น มีเสียงคนอื่นมีเสียงเรามีเสียงคนอื่นมีผัสสะ ของคนอื่นผัสสะของเราอย่างนี้มันมีเรามีเขาเพราะตัวตนมันมีขึ้น วิจิกิจฉาศีลปตปรามาส นะข้อประพฤติแบบผิดๆมันก็จะยังมีอยู่ แต่ถ้าเราฝึกภาวนาไปเรื่อยๆเร่งความเพียรให้เราเนี่ยขยับฐานะเป็นโสตาปัตติผล สกทาคามีผลสูงขึ้นสูงขึ้นนะ ใครที่เขาทำอะไรกับเราที่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นผลกรรมที่หนัก ต่อเขาเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆโดยอัตโนมัติเลยโดยที่เราไม่ได้ ไม่ได้ต้องไปทำอะไร เพราะดูเวลาเวลาเรา เราทำกรรมกับ คน นะผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ยนะมันก็อยู่ที่ว่า ผู้นั้นเนี่ยมีคุณธรรมมากน้อยขนาดไหนนะ อย่างเวลาเราเอ่อ ใน ความผิดของอนันตริยกรรมเนี่ยนะ เวลาเราฆ่าสัตว์ทั่วๆไปเนี่ย สัตว์ทั้งหมดถามว่าเป็นอนันตริยกรรมไหม ยังไม่เป็น นะ แต่ถ้าฆ่าสัตว์ประเภทอะไรประเภทมารดาบิดา นะ พระอรหันต์เนี่ยปุ๊บเนี่ยอนันตริยกรรมทันทีเลย เห็นไหมคุณธรรมมันมันเป็นตัว ตัว ส่งผลวิบาก ของการกระทำนั้นด้วยว่าผู้รับการกระทำเนี่ยผู้ที่ถูกกระทำเนี่ยนะ เขามีคุณธรรมมากขนาดไหนนะ ดังนั้นด้วยข้อวัดปฏิบัติของเราเนี่ยโดยศีลโดยกายวาจาเนี่ยมันก็มาตรฐานอยู่แล้วดีอยู่แล้วเป็นไปเพื่อ การขัดเกลากิเลสนะหมู่คณะสงฆ์ที่เรา นะ ทำประพฤติปฏิบัติมานะสามเณรผ้าขาวนะ เราประพฤติปฏิบัติ ดีตามข้อวัดปฏิบัติเนี่ยนะมันได้อานิสงส์มากมายอยู่แล้ว นี่ว่าแค่เรื่องของกายกับวาจาแค่ศีลนะอืมยังไม่ได้พูดถึงใจที่ แต่ละรูปแต่ละท่านเนี่ยนั่งสมาธิเจริญภาวนาได้ฌานหนึ่งสองสามสี่ นะหรือว่าได้สัมมาสมาธิอันเป็นอริยะเนี่ย นะ เห็นการเกิดดับ แม้ชั่วลัดนิ้วมือเนี่ยนี่ก็จะยิ่ง ทวี นะ อานิสงส์เนี่ย มากขึ้นมากขึ้น จนก้าวล่วงปุถุชนภูมิ จากนั้นเนี่ยใคร ใครกระทำไม่ดีต่อท่านเนี่ยมันก็จะเป็นผลสะท้อนต่อคนทำเองนะ เหมือนการซัดฝุ่นธุลีขึ้นทวนลม